เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ OverTopup ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจน และชาว Ragnarok Origin อย่างเราเนี่ย ก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ยังไงก็จะเติมต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ไม่ต้องตกใจครับ วันนี้พบกับ Ragnarok Origin แต่ไม่ต้องตกใจว่าทำไมมาฟาร์มล่ะครับ แล้วว่าอัปเดตอะไร ก็เพราะว่าวันนี้มีกิจกรรมเนี่ยฮะ รอดูคนเมนต์สิครับ เข้าร่วมอีเวนต์ได้รับรางวัล Frozen ได้รับรางวัลอะไรมากมาย ได้แล้วครับ กิจกรรมตอนนี้ต้องตื่นมาตีห้าเพื่อมาดูกิจกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตรีเสียงฉากฟาร์มก่อนเลยนะ อ่า กิจกรรมที่เรียกว่า Number One Raffle นะครับ นี่กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเรียกว่าเปิดเฉพาะรอบตีห้านะครับ แล้วก็เรียกว่าต้องมาแย่งกันนะครับ รางวัลทุกอย่างมีจำนวนจำกัดโดยทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อมีในส่วนของรางวัลเนี่ยมีสามอัน นี่ผมระหว่างผมระหว่างผมกำลังจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน ระหว่างผมกำลังจะถ่ายเนี่ย ก็เรียกว่าสินค้าก็ถูกส่งต่อออกไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่านี่คือกิจกรรมอะไร อันนี้นั้นเป็นกิจกรรมที่เรียกว่ากาชาแบบหนึ่งนั่นแหละ มันคือการเอาของเอาเงินมาสุ่มอันนี้นะ เป็นบัตรมีหนึ่งอันแล้วก็สิบอัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟ global เราเนี่ยก็มีสามรางวัลด้วยกันนะครับ อันแรกเป็น growth นะครับ หรือบัตรเติบโตนะครับ ก็จะมีในส่วนของ title นะครับ มีส่วนของกาชา การ์ด แล้วก็ที่สำคัญมีโอกาสได้สัตว์แดงด้วย แล้วมีคนได้ไปแล้วสิบกว่าอัน แล้วก็เป็นในส่วนของ rune มี Frozen World นะครับ มี rune เลือกเลือกได้นะครับ แล้วก็มีส่วนของเอ่อการ์ดนะครับ อันนี้มีสุ่มได้เลยการ์ดการ์ดสีม่วงนะครับ การ์ดสีฟ้า แล้วก็พวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นการ์ดที่เขาเลือกมาให้เป็นการ์ดป้องกันนะ หรือการ์ดส่วนของเกราะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบเจาะเฉพาะเจาะจงไป แล้วก็ rune ของเฟืองนะครับ เออนะนี่ก็คือเลือกได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สุ่มนะ คือเลือกการ์ด mini boss ได้เลย ผมชอบมากนะตู้นี้ แล้วก็ตู้เติบโตเนี่ยมันมีสัตว์แต่ผมไม่อยากได้นะครับ ถามว่าอยากสุ่มอะไร ก็คงจะต้องสุ่มการ์ดนี่แหละครับนะ สุ่มการ์ดนี่แหละ เพราะว่ามันมีการ์ด mini boss ซึ่งมันตึงมากๆนะครับ มันตึงมากๆ จะเลือกเป็นหมาก็ได้ จะเลือกเป็นแพงที่สุดก็น่าจะเป็นมายาเพอร์เพลหรือเปล่านะครับ มีโกดลิงด้วยอ่ะ คิดดูดิ ก็ โอ้น่าสนใจมากรวมถึงโลกแยกใหญ่ ส่วนการ์ดฟ้าเนี่ยไม่ใช่การ์ดฟ้าธรรมดานะครับ นี่ ไฮด้าเหมืองวัวก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มการ์ดนี่แหละนะผมจะสุ่มให้ดูใช้สิบอันนะมีได้เฟืองด้วยก็สินค้าก็จะมีจำจำนวนทางขวาเลยว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับ ถ้าคนเปิดรางวัลสุดท้ายเนี่ยจะได้การ์ดเรียกว่าบอสปลอมนะครับแต่ยังไม่มาก็ต้องสุ่มเป็นคนสุดท้ายต้องรอด้วยอัตราการได้รับนะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แต่มีคนได้ไปแล้วนะเจ็ดคนโดยอันนี้เนี่ยเปิดสุ่มทั่วเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ใช่แค่เซิร์ฟเวอร์ที่พวกทุกท่านอยู่แต่ว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเลยแน่นอนว่าเราเห็นแต่รางวัลใหญ่ใช่ไหมครับรางวัลเล็กก็มีเฟืองนะครับมี สมุดการ์ดบอสนะมี Mystic Crystal แล้วก็มีการ์ดกากๆมากมายเลยนะก็คือ โอ้ไม่รู้คุ้มเปล่านะไม่รู้คุ้มหรือเปล่ากติกาก็คือสุ่มไปนะครับมีโอกาสได้การ์ดดังนี้ แต่คือถ้าผมเปิดรีวิวให้ดูเนี่ยในส่วนของเติบโตเนี่ยนอกจากการ์ดแล้วก็บัตรสัตว์แดงที่มันเลือกได้เลยแล้วเนี่ย นะก็ นอกจากรางวัลระดับ B เนี่ยก็จะมีเนี่ยบัตรคุกก้งคุกกี้โมล่าคอยอันนี้มันดีตรงที่ว่า คือเปิดไปเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอ่อเดี๋ยวผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาไปใช้ได้อ่ะพูดง่ายๆนะ ตอนนี้ผมฟาร์มอยู่แต่ผมต้องชนแก้วนะครับแล้วชนแก้วผมมันดันหมดซะแล้วนะครับขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะครับทุกท่านนะชนแก้วมันหมดครับ ก็ขออนุญาตชนแก้วตัวเองก่อนทีนึงนะ เออชนแก้วหมดผมก็ฟาร์มไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> มันมันเป็นคนโหดนะครับมันโหดตอนนี้ก็ใช้คูณสามอยู่ไม่ไม่นานหรอกนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมก็อยากจะเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่มันจะอัปเดต อ่ะมาต่อนะครับ มาต่อกิจกรรมอันนี้เนี่ยมันก็ อันอันบนเนี่ยใช้งานได้เยอะ แล้วก็สมุดการ์ดอะไรก็ดูดีนะครับ ส่วนในส่วนของไอ้ rune เนี่ย มันก็มันก็ดีหมดเลยนะเป็น rune อาชีพใช่ไหม rune เอ่อ rune ใหญ่ rune พวกโหดๆเนี่ยที่สำคัญยากที่สุดก็คือ rune Frozen World เนี่ยมันได้วิ่งเร็วปลดล็อกวิ่งเร็วเลยมันก็จะดีมากๆที่สำคัญก็จะมีขนนกด้วย นะมีอะไรด้วยคือมันใช้งานได้สองอันบนแต่อันล่างเนี่ยการ์ดเนี่ยมันมีโอกาสเปิดแล้วเนี่ย ไปได้ของที่มันใช้ไม่ได้พวกการ์ดพวกเนี้ยแต่มันก็ยังราคาดีอยู่ดีผมจะสุ่ม ลองให้ดูก็แล้วกันนะครับลองให้ดูก็แล้วกัน ว่า ได้อะไรบ้างนะครับอ่ะเต็มจอใหม่ โดยกิจกรรมวันนี้เนี่ยมันจะเข้ามาเอ่อมันจะเข้ามาเป็น drop การ์ดสองเท่าแล้วด้วยนะครับกิจกรรม drop การ์ดสองเท่าถ้าใครเก็บเอาไว้เนี่ยก็เตรียมตัวนะแล้วก็กิจกรรมทำอาหารใหม่นะครับโอ้โหวันนี้กิจกรรมออกมาเยอะมากเลยนะครับกิจกรรมนี้ไม่ใช่กิจกรรมทำอาหารเหมือนเก่านะครับอันนี้ เป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนอาหารนะครับโดยอาหารพวกนี้ มันจะได้มาจากกิจกรรมเท่านั้น นะ โดยกิจกรรมเนี่ยมันจะมายังไงเนี่ยผมเองก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปเจาะลึกกันอีกทีนะแล้วก็ drop การ์ดคูณสองแล้วถ้าใครมีเฟย่าเหลือไว้ตรงนี้เนี่ยก็เตรียมตัวได้นะผมเก็บเอาไว้ประมาณแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเดี๋ยวเพิ่มเอาอีกนะครับอ่ะแต่ว่าวันนี้หลักๆที่เราจะมาเน้นกันเนี่ยเราจะมาเน้นในส่วนของกิจกรรมกาชานี้ก่อนมีโอกาสได้หมื่นแมวด้วยเหรอ นะ rune นั้นห้าอันแล้วก็สมุดเลือกการ์ดโอเค สุ่มอะไรดีอ่ะไม่รู้เลยครับนี่ในระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยเห็นไหมการ์ดมันก็ไหลไปเรื่อยๆครับแต่ผมว่ามันน่าจะเกลือนะ โดยมันมีให้เพชรซื้อด้วยนะครับเพชรซื้อสอง สองชิ้นเท่านั้นเอง มีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า อันนี้เป็น อ่าเอาง่ายๆเลย มันมีให้เลือก ดูดีๆราคาไม่เท่ากันนะราคาไม่เท่ากัน มันจะมีนี่ด้วย บัตรที่สุ่มเอ่อซื้อแล้วได้สามอันเลยให้ทุกคนได้ไปสุ่มกันนะครับมันจะลดเยอะหน่อยถ้าซื้อเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันจะแพงนะครับแต่ถ้าซื้อแบบ เอ่อซื้อทีเดียวล่อไป ห้าหก ใบเนี่ยมันจะถูกหน่อยนะครับมันจะถูกหน่อยถามว่าแล้วพี่ซื้ออะไรอ่ะก็เดี๋ยวซื้อในส่วนของกล่องอันนี้ที่มีเอ่อสามอันมาสุ่มให้ดูก็แล้วกันนะครับอืมซื้อเลยอันนี้มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็อันอื่นๆยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับอาทิตย์นี้อืม บัตรเติบโตเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ Mystery Shop ก็ว่างๆก็เข้ามากดไว้นะต้องกดทุกวันอันนี้ กดแล้วก็สุ่มหาน่ะการ์ดเห็นไหมก็การ์ดบอสอันนี้ก็สุ่มหาตังค์ได้นะครับก็ถ้าชอบก็สุ่มนะไม่ชอบก็ข้ามเลยนะครับอย่างผมเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาสุ่มแล้วก็ไปสุ่มอัพนู่นอัพนี่ก่อนนะครับอ่ะสุ่มอันนี้ก่อนเลยก็ได้ครับอันอื่นมันอยู่ตลอดแล้วสุ่มการ์ดบอสได้เป็นเอ็ดการ์นะเอออ่ะ เอาให้มันหมดหมดไปนะครับเช็คเวลาฟาร์มตัวเองดีๆนี้เหลือ หนึ่งนาทีครึ่งโอ้ผมพูดแป๊บเดียวก็เหลือหนึ่งนาทีครึ่งแล้วเหรอ นะอ่ะงั้นผมชนแก้วดักอีกทีนึงนะครับ เออแฮะมันแบบว่า คุยผ่านคลิปไปคลิปมาเนี่ยมันก็ เวลาเดินเร็วอ่ะชนแก้วเรียบร้อยนะครับ มาเราได้บัตรมาแล้วนะสี่ใบในส่วนของ number one raffle เติบโต นี่รางวัลก็ยังอยู่เยอะนะครับเพราะผมมาอัดคลิปนี้ตอนตีห้านั่นเองนะก็เลยเรียกว่า เหลือเยอะพอที่จะให้ทุกคนเนี่ย <laughs> ได้เห็นนะครับอ่ะ สุ่มเลยเวลาสุ่มจะเป็นอย่างเงี้ย เขย่ากาชา ติ้งได้ซูเปอร์คุกกี้นะก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเก็บไปก่อน ไปสุ่มตู้อื่นบ้างสิไอ้สุ่มตู้นี้แหละมีหลายใบ นะซื้อเฉพาะลดราคานะครับแล้วก็สุ่มดูสตาร์โมล่าคอยนะครับโอ้โห สุ่มต่อครับ รางวัลยังเยอะอยู่ บางคนก็ไม่อยากรีบสุ่มรอรางวัลน้อยๆก่อน อ่าได้ขนนกเกลือหน้านี้ค่อนข้างเกลือนะครับ เพราะว่ามันใช้เพชรซื้อได้หมดไม่ต้องเติมก็ได้ที่ขุดนะโอ้โหผมไม่ชอบเท่าไหร่เลยครับอัตราการได้รับนี่การ์ดนี่หลอกทั้งนั้นนะครับ แต่ผมได้อันนี้มาอันนึงเนี่ยมัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันก็ถือว่าพอพอได้นะพอได้มี หกหมื่น ชิ้น คืออันนี้ถ้าซื้อมันก็แพงนะมันก็พอถูๆไปนะครับ มาต่อกล่องที่สองมาเป็นกล่อง รูนั่นเองนะครับกล่องรูนั่นเอง เอฟเฟกต์น่ารักเชียร์ โอ้ random สีม่วงเหรอ ก็ไม่รู้ว่ามันดีป่ะนะ random สีม่วงอืมสิบห้าอ๋ออยู่ระดับ F เลยก็คือพูดง่ายๆ ระดับกากนั่นเองนะครับ ต่อเลย มับเข้าให้อ๋อ Space Time อันนี้เนี่ย ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้ก็เทียบเท่ากับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแมวสามชิ้นเพราะว่า Space Time เนี่ยมันก็เป็นขนนกที่เรียกว่าอยู่ใน tier นี้ครับ นี่ พวกนี้คือ Space Time นะสามชิ้นก็เท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบอ่าเราไปซื้อไอ้กล่องเมื่อกี้มาเท่าไหร่ฮะ สี่ร้อยสิบแต่ว่าเราได้คืนมาละ หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมเราก็ได้ต้องสามใบถ้าอย่างเงี้ยคุ้มนะครับเวลาสุ่มทุกคนก็กดดูไปอ่ะเนี่ยกดดูไปว่าเฮ้ย มันได้อะไรบ้างนะครับได้อะไรบ้างได้ขนนกนี่เป็นระดับ E นะระดับ D ขึ้นมาหน่อยผมว่าถ้าได้ระดับ E ขึ้นไปอ่ะคุ้มนะครับ ระดับ E ขึ้นไปคุ้มป่ะ มาสุ่มส่วนของการ์ดกันมีคนสุ่มเยอะเนี่ยการ์ดไปหลายใบนะ มาดูดิเรารางวัลระดับอะไร มับเขาให้ปิโกปิโกเอกอ่า เป็นระดับม่วงมะ ปิโกปิโกเอก นะ ไม่มีอยู่ไหนวะโอ้โห วิศูนย์จุดเก้าสองระดับระดับไม่เลวเห็นไหมระดับไม่เลวปิโกปิโกเอกมีแค่พันสามร้อยใบ ปิโกปิโกเอกเนี่ยเป็นการ์ดระดับเอ่อระดับดีนะผมได้ของระดับดีมาถือว่าใช้ได้อืม ไปต่อครับ หมับเขาให้อู้สตูป เฮ้ยผมว่าสุ่มอันเนี้ยคุ้มครับ สุ่มอันเนี้ยคุ้ม เพราะว่าสตูปเนี่ยก็ระดับเดียวกันกับปิโกปิโก้แน่นอนเห็นไหมระดับดี คือเอาง่ายๆเลยทุกคนทุกคนเอาไปซื้อเนี่ยถ้าสมมติทุกคนซื้อในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอาเงินเนี่ยไปแลกเป็นอันเนี้ยเนี่ย สมมติว่าเราจะได้เราใช้สี่ร้อยเนี่ย ดูดิ ได้แค่สี่หมื่นเองแต่ผมได้สตูมาใบเดียวเนี่ยขายได้เท่าไหร่ดูครับ นี่ ขายได้แปดหมื่นขายเป็นแสนกว่าคุ้มแล้วนะครับคุ้มแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เอ่อสุ่มคุ้มที่สุดน่าจะไปควรไปสุ่มการ์ดนะถ้าถามผมนะนี่ผมได้มาอันนึงจากไอ้ร้านนั้นก็สุ่มเล่นไปผมว่าคุ้มที่สุดก็คือการ์ดทุกคนเห็นด้วยไหมครับ บิ๊กฟุตขายทอดได้ผมว่าคุ้มที่สุดก็คือการ์ดก็ ถ้าใครอยากจะ ซื้อนะ อันนี้มันไม่รู้คนทุกคนว่าไงนะแต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมผมเลือกเป็นการ์ดอืมเลือกเป็นการ์ด เพราะว่า อันนี้ refine เราไม่เอาถูกไหมการ์ดนี่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแพงมากนะแพงมากก็คือซื้อกล่องเนี้ย ก็จะได้สุ่มฮะเอ้ยผมซื้อเลยแล้วกันนะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าลดเยอะเราซื้อนะครับถ้าลดน้อยเราไม่ซื้อแล้วกันนะครับอ่ะ เปิดละ ก่อนจาก สุ่มให้ดูอีกรอบนะครับเนี่ย ห้าสุ่ม ไม่ลีลานะอย่างละสิบเลยดีกว่าเอ้ยไม่ไม่เอาไอ้อันอื่นนะห้าแต่การ์ดละสิบ อ่ะ สุ่มเลยฮะ ได้อะไรครับ ได้ที่ขุด อันนี้ไม่ควรซื้อ ผมว่า ผมว่าไม่ควรซื้อ ทุกคนเห็นด้วยไหม คือ คือค่อนข้างเกลือเลยนะครับ ค่อนข้างเกลือเลย มันแบบว่า อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตชนแก้วให้ตัวเองก่อน นะ ก็ ค่อนข้างเกลือนะครับ อ่ะ ได้มาแล้วนี่ ได้มาจากอะไรอ่ะ อ๋อ ฟาร์มไปมันก็ได้นะครับ ร่วมสังหาร เอ็ม วี พี ก็ได้นะครับ แล้วก็ เนี่ย ผมได้มาจากการ เอ่อ จากการเก็บเลเวลไปช่วงนี้แหละนะ มันก็ได้เนี่ย ผมได้วัตถุดิบมาเต็มเลย เก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ มีดังโง่ด้วยเหรอ เออ ดังโง่น่ารักเชียวนะครับ ก็คือสามารถแลกของได้ทั้งการ์ด ทั้งบัตรสัตว์ แล้วก็แฟชั่นนะครับ อืม ก็โอเคนะ ดูเนี่ยผมระหว่างผมฟาร์มเนี่ย มันก็ drop ได้นะครับ drop ได้มา อืม นะ drop ได้มา นี่ไม่เกี่ยวกันเนาะ คริสตัล โอเค มาสุ่มต่อ นะ ผมเชื่อว่าการ์ดดีที่สุดครับ จาก จาก จากที่ลองมานะ อ่ะ นี่มาสุ่มต่อ อืม อ้าว ได้ตีบวกขั้นสองเป็นพรีเมียมนะ เป็นพรีเมียม พรีเมียมสองชิ้น พรีเมียมสองชิ้นนี่ ถ้าผมจำไม่ผิดระดับ F โอเค ไม่ดี ไม่ดีเท่าไหร่ สุ่มไป การ์ดคุ้มสุด แต่เราซื้อแบบแพ็กเกจลดราคา อ่ะ ซุปเปอร์คุกกี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สุ่มไปเรื่อยๆเลยเนาะ Premium Selectable มันก็ดีอะนะ ในส่วนของการตีบวกอะแต่ว่าผมก็ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะมันระดับ F อะเนี่ยโมล่าคอยอย่างเงี้ย โมล่าคอยสิบห้าอันเท่าไหร่ โมล่าคอยเนี่ยสิบห้าอันมันก็ตก โอ้โห ก็คือเกลือมากอะทุกคนเกลือมาก คือไม่แนะนำเลยอะ ไม่แนะนำเลย เอ่อ แม้ว่ามันจะถูกกว่านะ อันอื่นอะ อ่ะ มาสุ่มในส่วนของรูน มันมีพวกขนนกด้วย หมับเข้าให้เป็นสุ่มรูนม่วงสิบห้าอัน โอเค ผมไม่ลีลาละ เปิดเลย เปิดเลยครับ ผมถ่ายรูปอันนี้ไว้ซะหน่อย ขนนกสามร้อยอันนี้ อันนี้คือเกลือเลยนี่ ถ่ายรูปหน่อย อันนี้มันสวยนะครับ แรนดอม ยี่สิบ อันนะครับ เริ่มเยอะหน่อย จากสิบห้าเป็นยี่สิบอัน <laughs> แล้วนี่ล่ะ orange เหรอ อู้ อันนี้น่าจะแพงหน่อยป่ะ แรนดอม orange ห้าอัน อ๋อ ห้าอันเป็นระดับ F ก็คือถ้าเป็นหกอันก็จะเป็นระดับ D นั่นเองก็ อ่า ก็เขาเรียกว่าอะไร ดีขึ้นมาหน่อย <laughs> หน่อยนึง ไม่คุ้มอ่ะ ผมว่าไม่คุ้มเลย แรนดอมม่วงสิบห้าแตกมาก ผมว่าอันเนี้ยแหละ ตึงสุดละ มา สุ่มแล้วดูได้ลุ้นว่ะ การ์ด นี่คิมมี่กากนะแตกอันนี้แตกนะไม่ต้องดูเลยครับ แสดงว่าตอนนั้นผมดวงดีเหรอ Orc Archer นะเห็นป่ะ นักธนูอยากได้นะผมคุ้มอยู่ ไปครับ นั่นไงเฟืองห้าอันแล้วก็ สุ่มไปเลยนะครับไม่ได้หรอกสีทอง นะ นี่ก็น่าจะแตกนะครับ ไปสุ่มต่อ หมับเขาให้แมนติสโหถ้าใครกำลังหาการ์ดที่มันต้อง snipe อยู่อะ ผมว่าน่ามาสุ่มนะ ผมว่าแพงอยู่ มาเรียวเน็ตโหเริ่มไม่ดีแล้วก็ ว่าไงดีอ่ะมันขายได้ไหมการ์ดผมดูก่อน ถ้าขายไม่ได้นี่หยาบเลยอ่าสามารถขายได้นะไม่ว่าจะเป็น Orc Archer Mantis หรือว่าเป็นในส่วนของมาริโอเน็ตนะครับก็ สามารถขายทำตังค์ได้นะ ไม่เลวไม่เลวนะครับอันนี้ก็ไปสุ่มกันได้ผมผมชอบอันนี้สุดละหมายถึงว่าถ้าถ้าทุกคนถามความชอบผมนะ ผมชอบเนี่ย บัตรสุ่มการ์ดสุดละนะครับ สุ่มแล้วมันได้ลุ้นอะ เนี่ย ผมสุ่ม สุ่มไปห้าแล้วกันนะติดลมอ่ะก็ก่อนไปมา เผื่อฟุกได้รางวัลใหญ่ ใช่ป่ะ ไหนๆก็ตื่นเช้าแล้ว ไม่นอนนะเช้าแล้วอ่ากาชานี่ไม่ดี นะแล้วผมก็ได้เกลือตลอดนะครับ กาชาอีกแล้วถ้าถ้าถ้าสุ่มสมุดการ์ดแล้วได้กาชาผมว่า อันนี้คือแตกมากๆนะเพราะฉะนั้นถ้าซื้อแบบไม่ลดราคานี่ผมว่า ออกเลดี้ผมว่าแตกมากๆแนะนำให้ผ่านเลยกิจกรรมนี้ หรือสุ่มได้แล้วหยุดอ่ะเนี่ยเมกาโลดอนโอเคผมขอถอนคำพูดครับอะไรก็แตกถ้าดวงไม่ดี หมับเขาให้ เฮ้ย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  อันนี้ดีอันนี้ดี ระดับ B เลยหูยจะ ผมเกือบจะได้สมุดการ์ดม่วงแล้วเนี่ย ถ้าดวงดีนี่ระดับ B นี่ผมไปได้การ์ดไฮด้าขึ้นมานี่ โอ้ยเฮ้ยผมได้ไทเทเนียมแฮะ เป็นรางวัลสีแดงเลยฮะระดับ B เอ้ามามาจบสวยซะด้วยนะครับ จบสวยซะด้วยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอาอีกแล้ว <laughs> ลืม ลืมชนแก้ว โอ้เฮ้ย งามๆเลยพี่น้อง อันนี้ของดีครับอันนี้ของดีแล้วได้วัตถุดิบมาด้วยพวกนี้คือสุ่มถูกปะ สุ่มแล้วก็สุ่มเลยนะครับนี่ เนี่ยสุ่ม สุ่มสีม่วงสุ่มสีอะไรก็ว่าไปนะครับ มันจะได้ส่วนของซูเปอร์คุกกี้มาบ้างนะซูเปอร์คุกกี้เนี่ยเรียอาทิตย์ใหม่ก็สามารถใช้ได้นะครับอืม เห็นไหมทีนี้ผมว่าผม rune ผมอัพได้เต็มเลย อ่าอันนี้อัพได้นะครับได้ส่วนชิ้นส่วนมาแล้ว แล้วก็โหแต่ไม่ได้ปลดอะไรเลยนะเสียดายได้แต่แบบว่าอัพ เรียกว่าอะไรอัพ rune ที่มีอยู่แล้วแต่มันก็จะดีนะคืออัพแล้วมันจะเพิ่มอันนี้นะครับมันจะมีเขียนอยู่ว่าระดับสะสมสองห้าหนึ่งสอง ทุกคนก็อัพไปเนี่ยปึ้งเห็นไหมมันจะอยู่ข้างบนเนี่ยสองห้าสองหกสองศูนย์เก็บไว้ข้างบนอัพไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะได้ในส่วนของ status เอ่อ stat ข้างบนเนี่ยผมก็อัพไป นะใช้ไม่ใช้ผมก็อัพไปก่อนนะไม่ได้เดือดร้อนเงินอะไรนะครับ อ่ะ นี่แหละครับกิจกรรมใหม่ เดี๋ยวผมรีเฟืองให้ดูเลยแล้วกันนะไหนๆมันก็ไหนๆแล้วมันก็มาขนาดนี้แล้ว ผมมีเฟืองน้ำหนักห้าอยู่อันนี้ใช้ตีไกลใช้แต่ว่า Magic Attack อาจจะไม่เป็นไรนะครับผมก็ reset เลย นะ อ่าเป็น Light Destroyer แล้วก็ Black Rush ก็ไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะแต่มันหายากนะมันต้องสะสมเฟืองห้าอันเพื่อจะมาทำอันนี้นะครับก็ถือว่าเมื่อกี้ดวงดีแล้วนะแต่ยังดีไม่พอนั่นเองนะครับก็ ไม่มีอะไรละอันนี้ อ๋ออันนี้เป็นรางวัลจากการที่ผมไอ้นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเนี่ยไปลงเอ่อดันจูบิลอสได้รางวัลเอ่อ top top ร้อยใช่ป่ะ top ร้อย top ร้อยห้าสิบมั้งเออก็จะได้รางวัลนี้มาผมจะเลือกไปในส่วนของ rune เอ่อ rune ของนักเวททำถามว่าทำไมพี่ถึงเลือก rune นักเวทเพราะว่าเนี่ยมันได้ Magic Attack นะครับก็แล้วแต่สายอาชีพ Magic Attack หนึ่งจุดห้า เนี่ยทุกคนดูนะ Magic Attack ผมห้าสามหนึ่งสามใช่ไหม ผมแค่ปลดเท่านั้นเองไม่ต้องใช้ก็ได้ครับผมก็ปลดเลย นี่ ปลด Magic Attack บวก หนึ่งจุดห้าศูนย์ มา Magic ผมเมื่อกี้ห้าสามหนึ่งสามตอนนี้เป็นห้าสามหกเจ็ด เพิ่มมาเนี่ยห้าสิบเลยนะครับเพิ่มมาห้าสิบเลยโอ้โห ก็เนี่ยแหละครับเหตุผลที่ทุกคนต้องทำกิจกรรมอะไรกันวุ่นวายมากมายนะครับเพราะว่า มันเยอะนะเนี่ยแล้วผมก็พอปลด rune เสร็จผมก็ได้ เอ่อได้ที่เลือก rune อะไรมาอีกเรื่อยๆนะครับก็เกมมันมีอะไรให้กดเยอะนะก็ค่อยๆทำกันไปแล้วกันนะครับ ก็กิจกรรมแลกอาหารเนี่ยผมฟาร์มไปเนี่ยผมก็ได้ของมาเรื่อยๆนะตอนนี้ ก็ทุกคนก็แค่ไปฟาร์มอะไม่มีอะไรนะครับแต่ผมอะแมวหมดตูดแล้วนะใครที่เปิดได้อะไรก็ลองคอมเมนต์บอกผมก็แล้วกันนะครับว่าเฮ้ย เจ๋งหรือเปล่าได้อะไรดีๆไหมนะครับถ้าได้ก็ผมก็ดีใจด้วยแล้วก็เม้นเล่าให้ฟังกันได้นะครับไงคลิปนี้ ลาเท่านี้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตไปฟาร์มต่อก่อนนะครับขอให้โชคดีครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ